สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 154 นะครับคริปโต 2025 นะ อยู่กับเหรียญ Super หรือ SUP นะ หรือ Family Vanilla Finance นะ Family นะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ 10,000 X Leverage นะ วันนี้ก็ปริมาณซื้อขายอนุพันธ์ของเขานะ ใกล้แตะ 200 ล้านนะโหตกใจมากเลยนะโหเปิดตัวไม่นานนะตัวนี้นะ เป็นน้องๆเลยนะโหวันนี้ก็นี่นะ การซื้อขายนะใกล้แตะ 2 ล้าน ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 100 กว่าล้าน 166 ล้านเศษๆนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นความร่วมมือของ Binance นะมี Airdrop แต่ว่าเราไม่ทันช่วงนี้นะ เรามาทันช่วงเปิดตัววันที่ 5 นะโปรเจกต์แล้วก็มันก็มีหลายโปรเจกต์ที่เรารู้บ้างไม่รู้บ้างนะไปดูกัน อันนี้ถ้าพิมพ์บน CoinMarketCap นะจริงๆในส่วนของถ้าคนเคยใช้งานในส่วนของ ตลาดซื้อขายนะ มันก็จะมีหลายตลาด SUP เนี่ย อันนี้มันจะขึ้นมาเป็นเหรียญนะตัวของเหรียญนะตัวของเหรียญไปดูตัวของเหรียญก่อนนะ ก็ 0.0418 นะ ก็ขึ้นมาเล็กน้อยหลังจากที่ยืนแถว 0.03 เศษๆมาสักพักหนึ่งนะ แต่ว่าไม่นานหรอกนะ เพราะเหรียญเขาก็เพิ่งเปิดตัววันที่ 5 เองนะ อ่ะ เราไปดู อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะไปดูvolume การซื้อขาย 14 ล้านนะ อุปทานตอนนี้ก็175 ล้าน มีเต็มที่ทั้งหมด1,000 ล้านนะ ตลาดที่เทรดนี่ก็จริงๆ ก็หลักๆ ก็เป็น Pancake Swap นะ รองลงมาก็เป็น Bitget นะแล้วก็ไล่ๆกันมานะ KuCoin นะ เราไปดูส่วนของตลาดนะครับ ไปดูของFamily Vanilla Finance โหใกล้แตะ 200 ล้านอนุพันธ์นะ 173 ล้านนะ เป็นอนุพันธ์ของเขานะ ถ้าเราไปดูในส่วนนี้ก็จะเป็นพวก หลักๆก็เป็นนี่ Bitcoin BNB XRP อะไรก็ไล่ไปนะ แต่ส่วนนี้ผมยังหาไม่เจอนะเขาเทรดตรงไหนนะ แต่ผมหาเจอในส่วนของเว็บเขานะเขาจะเปิดเหรียญแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ศึกษาเต็มตัวนะ แต่ถือว่า ปริมาณซื้อขายของเหรียญเขานี่ พอสมควรเลยนะ เพิ่งเริ่มต้นไม่นานนี่สถิตินะสถิติก็ตอนนี้เขามีอยู่10 ตลาดนะ 10 ตลาด ถ้าเราไปดูฝั่งของอนุพันธ์นะ เป็นพวก DEX นะ พวก DEX นะ พวก DEX แบบตราสารอนุพันธ์เนี่ยเขา นี่นะ วันนี้ก็ขึ้นนะ174 ล้านนะปกเมื่อวันก่อนเห็นไม่เยอะนะ เมื่อวันก่อนเห็น 20 ล้านนะ2-3วันที่แล้วนะ วันนี้พุ่งไปถึงแบบ พุ่งไปถึง 170 กว่าล้านนะ นี่นะ นี่มันก็จะมีจริงๆนี่มันก็จะมีมาเรื่อยๆนะก็ถือว่าเป็นเหรียญจริงข้อมูลจริงอยู่นะก็จะมีหลายตัวที่โดดเด่นโดดเด่นนะแต่ว่าเราก็มองดูมันก่อนผมก็ได้กำไรจากตัวนี้ไว้นะ <laughs> ก็ถือว่าร้อนแรงอีกตัวนะ ก็ถือว่าเป็นเหรียญน้องใหม่แล้วกันคือตอนนี้อยู่ใน Binance Alpha อยู่ถ้าเกิดเข้า Binance ได้อาจจะ ยิ่งใหญ่ได้นะมาดูข้อมูลคร่าวๆตอนนี้ก็ ราคาไม่สูงนะตอนนี้นะSUP เนี่ยนะSUP มานี้นะไม่สูงไม่สูงราคาไม่สูงเท่าไหร่ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะใต้คลิปเราจะมีลิงก์นะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Binance เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็อื่นๆนะขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ใช่ชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงเจอกันใหม่EP หน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย